ดูความคืบหน้าของนักแสดงสาวพิ้งกี้สาวิกานะคะที่ล่าสุดทางกรมราชทัณฑ์ได้มีรายงานค่ะว่าพิ้งกี้ได้ย้ายเข้าสู่แดนแรกรับนะคะแล้วก็ได้มีการตัดผมสั้นตามระเบียบเรียบร้อยแล้วละค่ะ หลังจากพิ้งกี้สาวิกาพร้อมคุณแม่ถูกควบคุมตัวในทัณฑสถานหญิงกลางจากคดี Forex ทรี ดี ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม ล่าสุดวันนี้กรมราชทัณฑ์รายงานนะคะว่าพิ้งกี้สาวิกาและคุณแม่อ้อยสริญญาได้ย้ายจากแดนกันชนมาสู่แดนแรกรับแล้วโดยพิ้งกี้ได้ปฏิบัติตามระเบียบของทางทัณฑสถานและได้ดำเนินการตัดผมสั้นเรียบร้อยแล้วโดยไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือผู้ต้องขังรายอื่นๆรวมถึงไม่ได้มีเครื่องมือสื่อสารหรือโทรศัพท์ใช้ภายในเรือนจำแต่อย่างใดค่ะส่วนความคืบหน้าของคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้นะคะจะมีการประชุมเพื่อหาข้อสรุปว่าในกลุ่ม สิบหก คนจะมีบุคคลใดที่ต้องถูกดำเนินคดีบ้างแล้ววันที่ สิบ กันยายนถึงจะออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาส่วนนักร้องสาวใบเตยและดีเจแมนจะถูกออกหมายเรียกมาสอบสวนหรือไม่นั้นก็ต้องรอดูพยานหลักฐานในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ค่ะว่าจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่ค่ะ